เริ่มเรียนได้หรือยังครับโปรดจัดเรียนแล้ว
เดี๋ยวก่อนค่ะนักเรียนรอเพื่อนอีกหนึ่งคนก่อน
เพื่อนอีกหนึ่งคนใครครับ
เด็กชายอาทรเพิ่งย้ายมาใหม่เป็นเด็กโข่ง
เขาชื่อเก็บคนนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะเด็กชายอาทรเรียนตกซ้ำชั้นแล้วเขาตัวใหญ่เหมือนเด็กโข่ง
ก๊อกก๊อกก๊อกขออนุญาตครับคุณครู
เขา มาได้เลย
มาแล้วครับเพื่อนๆรอนานไหม ผมมาแล้วผมชื่ออาทรครับมาแล้ว
นี่เหรอครับเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่มาแล้วที่ปื้ม
ใช่แล้วผมชื่ออาทรเดี๋ยวผมรีบไปนั่งก่อนนะเดี๋ยวคุณโดนคุณครูดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กชายอาทรเดี๋ยวเรามาตรวจเครื่องแบบนักเรียนก่อน
ครับ นี่ถูกระเบียบทุกอย่างเลย
อ๋อกางเกงถูกเสื้อถูกกระเป๋ากระเป๋าลายนะเดี๋ยววันหลังเปลี่ยนใช้กระเป๋าโรงเรียนนะ
ห้ามใช้เหรอครับ
ใช่ใช่ไหนดูผมสิตัดมาหรือยัง
ตัดแล้วครับ รู้ไหมใครตัดให้
ใครคะ
แม่รถไงตัด
อ๋อ
ตัดแกล้งพ่อเป็นไงล่ะ
เท่ไหมทุกคน
<laughs> เท่ไหม เอาเรียนกันดีกว่า
อ่าเด็กๆเตรียมเรียนหนังสือกันได้แล้วนะเดี๋ยวคุณครูจะสอนนะ
ได้เลยครับ
วิชาแรกเป็นวิชาศิลปะค่ะให้เด็กๆวาดรูปนะวาดรูปครอบครัวนะ
เพื่อนปื้มจะวาดใครครับ
เวิง
วาดทั้งครอบครัวเลยเหรอ
ตัวเอง
อ๋อ เพื่อนน้องโปรดนะครับจะวาดอะไรครับ
เจ้าเราจึงสอ
เราดินสออยู่เดี๋ยวเราวาดก่อนนะ เราจะวาดคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะเพื่อนโปรดรีบวาดเร็วเดี๋ยวไม่เสร็จนะ
อุ้ยแหลมแล้ว
เพื่อนปื้มเขาทำไมวาดสวยจังเลยทุกคนดูสิทุกคนดูสิ ไม่ได้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเพื่อนปื้มได้ดาวเยอะเราต้องแกล้งสักหน่อยแล้ว ขอดูหน่อยนะเพื่อนปื้ม อุ้ย ขอโทษนะเพื่อนปื้ม
เพื่อนแกล้งเราทำไมอ่ะ
เปล่าเราไม่ได้แกล้งมือเราไปกระแทกเฉยๆนายลบทำใหม่นะเดี๋ยวเราวาดต่อนะ
ได้
นายทำใหม่เลยเหรอเราขอโทษนะเดี๋ยวเรา รีบทำต่อละ
แม่เขาหลังก็ระวังหน่อยสิ
ได้ได้ได้เราจะระวังนี่เราวาดน้องสาวเราน้องสาวเราน่ารักไหม เพื่อนโปรดไม่วาดรูปเลยเหรอเพื่อนโปรด เพื่อนโปรดเหลาสีให้เราเหรอ โอ้ยง่วงจังเลยไม่มีอะไรทำเลยอ่ะอืม อยากทำอะไรดีนะอ๋อนึกสนุกขึ้นมาอีกแล้ว
แกล้งฉันทำไม
หืมใครแกล้งฉันไม่ได้แกล้งเลย เธอว่าเราเหรอเราไม่ได้แกล้ง
ฉันเห็นโยนใส่ฉัน
สนุกจังเลยแกล้งเพื่อน
เพื่อนเล่นเราทำไม
ไม่ได้แกล้ง เปล่าเราไม่ได้แกล้งเราไม่ชอบแกล้งคน
ให้จับได้นะเดี๋ยวป้าคืนเลย แกเราทำไม
เปล่า เราไม่ได้แกล้ง เราไม่ได้แกล้งนายเลย เปล่าเราไม่มีอะไรหรอกเราจะรีบไปทำรูปต่อละ อุ้ยดินสอเพื่อนโปรดสวยจังเลยขอยืมหน่อยนะ อุ้ย ดินสอนายหักนะขอโทษนะ
ไม่เป็นไรเราเอามาหลายแท่นพี่ปื้มเจ็ดคนแก้ปอดแล้วก็โดนแก้เหมือนกันใช่เดี๋ยวเราไปฟ้องครูกันไหม เราไม่ฟ้องครูหรอกเราไม่กล้าเดี๋ยวเขาแกล้งตลอดเลย
เมื่อกี้พูดอะไรกันเหรอหืม พวกนายซุบซิบอะไรกันเหรอ
ไม่ได้
บอกเราได้ไหม
ไม่มีอะไร
ไม่มีเหรออืมอย่าให้รู้นะ
เด็กๆพักเที่ยงกินข้าวกินขนมกัน
นักเรียนทั้งหมดนิ่ง
ขอบคุณครับคุณครู
ครับคุณ
พักเที่ยงแล้วนายจะไปไหนกันเหรอ
เราไม่บอกหรอกเราจะไปกับเพื่อนกู
เอาทำไมล่ะทำไมไม่ให้เราไปด้วยเหรอ
นายชอบแกล้งเราไม่อยากเล่นกับเธอเราบอกไปเราไปกินขนมกันได้เอาเพื่อนโปรดกินเลย เรามีคนเล่นไม่เล่นด้วยกันนะ ได้เด็กโข่งชอบแกล้งไม่อยากเล่นกับเด็กโข่ง ใช่ กินขนมกับกับคนคนอร่อยจังโอ้ย โอ้ยเล่นเก้าหัวขึ้น
เขาเล่นกันเขากินขนมกันสองคนเลยไม่ชวนเราเลยทำไมเนาะเราก็เป็นเพื่อนเขาแต่ทำไมเขาไม่ชวนเราล่ะ ไปขอเล่นด้วยกับเขาดีกว่า เพื่อนเพื่อนปลื้มเพื่อนน้องโปรดเราขอเล่นด้วยขอกินขนมด้วยสิเราไม่ได้มีขนมมาโรงเรียน
เราไม่เล่นกับนายหรอกใช่เราไม่เล่นกับนาย
เอ้าทำไมล่ะเราอยากเล่นกับพวกนายนะเล่นกับพวกนายสนุกดีออก
นายชอบแกล้งอ่ะนายไม่น่ารัก
ก็ได้เราไม่เล่นกับพวกนายก็ได้จำไว้เลยนะ
ต่อไปวิชาคณิตศาสตร์
ครับคุณครูผมจะตั้งใจเรียนแล้ว
ข้อที่สองใครตอบได้ยกมือขึ้น อ้าวเด็กชายอนันต์ออกมาตอบเลยครับ
เพื่อนปลื้มตอบได้อีกแล้วเรายังคิดไม่ทันเลยอืมเขาเก่งอีกแล้วนะเนี่ยอืมชักโมโหแล้วนะ
ยี่สิบลบสิบเท่ากับสิบครับ
เติมเลยครับ อ้าวเด็กชายอนันต์ตอบถูกครับเพื่อนๆตบมือให้เด็กชายอนันต์หน่อยครับ อาทรทำไมเธอไม่ตบมือให้เพื่อน
มือผมเจ็บครับ
ข้อที่สามหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่
ตอบได้ครับ
อ่าเด็กชายอินทัศน์ออกมาเขียนเลยครับ
ทำไมมีแต่คนตอบได้
โอเคจับมือน้องเขียนโอเคเก่งมากตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
ทำไมแท็กทีมกันดีจังเลยช่วยเหลือกันตลอดเลยไม่เห็นช่วยเหลือเราเลย
ก็นายไม่ตั้งใจเรียนไง
เราตั้งใจเรียนนะเรามาเรียนทุกวันเลยนะ
ก็เมื่อกี้เห็นนายหลับอยู่
ข้อสี่สองคูณหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะมีใครตอบได้ไหม อ่าอนันต์อีกแล้วอนันต์ออกมาตอบเลย
เอาอีกแล้วเพื่อนตอบได้อีกแล้ว วันนี้เขาต้องได้ดาวเยอะแน่เลยไม่ได้แล้ว นี่เลย เขากลับมานะนี่เลยตรงนี้เลยนะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรทุกคนเขาเรียกว่าถุงตดเมื่อเพื่อนปลื้มกลับมานั่งนะนี่เราก็วางไว้ตรงนี้เพื่อนปลื้มนั่งปุ๊บถุงตดก็จะพองขึ้นแล้วก็เหม็นทั่วห้องไปเลยข้อหาเพื่อนปลื้มทำได้คะแนนเยอะ
อนันต์ตอบเลยครับโอเคถูกอีกแล้วตบมือหน่อยครับ
ไม่ต้องดีใจไปกลับมาโดนถุงตดเราแน่ อะไรอยู่ที่ก้นนายอะเพื่อน โอ้ โอ้ ถุงตดระเบิดพวกนายเหม็นกันไหม
จังเลยโอ้ยเหม็นจัง
โอ้ ตลกจังเลยแกล้งเพื่อนมีความสุขที่สุดในโลกเลย
เราไปฟังคุณครูกันดีกว่าเปิดคุณครูครับเด็กชายอาทรแกล้งผม
เด็กชายอาทรแกล้งเด็กชายอนันต์กับอินทัศน์เหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวคุณครูจะจัดการให้เพราะเด็กชายอาทรแกล้งเพื่อนหลายรอบแล้วนะ เด็กชายอาทรนอกจากเธอจะไม่ตั้งใจเรียนแล้วเธอยังแกล้งเพื่อนอีกนะ
ไม่ได้แกล้งเลย
แกล้งคุณครูก็เห็นเธอแกล้งหลายครั้งแล้วแล้วก็เพื่อนมาบอกครูด้วยเธอออกมาโดนครูทำโทษเดี๋ยวนี้เลยนะนี่เลยเด็กชายอาทรไม้บรรทัด
เอามาทำอะไรครับคุณครูมาขีดเส้นเหรอ
ไม่ใช่อาทรเธอต้องคาบไว้แล้วก็ยกขาไว้ข้างหนึ่งกางแขนออก
แบบนี้เหรอ
ใช่แบบนี้เลยเดี๋ยวเธอยืนสิบนาทีนะเด็กชายอาทรคราวหลังเธออย่าแกล้งเพื่อนนะเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันต้องเล่นด้วยกันต้องดูแลกันแล้วก็แบ่งปันกันเราจะต้องช่วยเหลือกันนะไม่ใช่มาแกล้งกันแบบนี้นะคราวหลังไม่ทำอีกแล้วนะ
ก็ผมคิดว่าถ้าแกล้งเพื่อนแล้วเพื่อนจะอยากเล่นด้วยเล่นด้วยกับเพื่อนๆไง
ไม่ใช่เลยนะเด็กชายอาทรถ้าเราโดนแกล้งบ้างแล้วเราจะเล่นกับเพื่อนคนที่ชอบแกล้งเราไหม
ไม่ครับ
อ่ะเด็กๆไปจับมือกันเป็นเพื่อนกันนะ
มาเพื่อนเราขอโทษนะเราคราวหลังเราจะไม่แกล้งพวกนายอีกแล้วเรารู้แล้วว่าการแกล้งคนอื่นนั้นไม่ดีแกล้งคนอื่นคนอื่นไม่สนุกเลยเราสนุกแค่คนเดียวคนอื่นเขามีความทุกข์เราขอโทษนะทุกคนให้อภัยเราไหม โอเคต่อไปนี้เราจะไม่แกล้งพวกนายแล้วขอเราไปกินขนมด้วยนะวันหลังอ่ะ
โอเค
โอเคเราเป็นเพื่อนกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย สวัสดี
สวัสดีครับ